ใช้ยาปฏิชีวนะอย่างไรให้ฉลาด เมื่อท่านมีอาการเจ็บคอ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ทราบไหมคะว่าการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจส่วนบน อย่างเช่นอาการหวัด หรือว่าอาการเจ็บคอนั้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากเชื้อไวรัส การใช้ยาปฏิชีวนะ หรือยาฆ่าเชื้อในสถานการณ์แบบนี้ ไม่ได้ช่วยให้อาการเจ็บคอของท่านหายเร็วขึ้น ในทางกลับกัน ท่านยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดเชื้อดื้อยา ซึ่งนั่นหมายความว่าหากท่านมีการติดเชื้อแบคทีเรียในอนาคตที่เป็นของจริงขึ้นมา ท่านจะมีความยากลำบากในการเลือกยาหรือการใช้ยาปฏิชีวนะมากขึ้นถ้าอย่างนั้นกรณีแบบไหนกันบ้างล่ะคะ ที่จะเป็นอาการเจ็บคอที่จะต้องใช้ยาปฏิชีวนะจริงๆ มีข้อสังเกตที่ทำด้วยตัวเองได้อย่างง่ายๆ ด้วยกันอยู่ สี่ ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือท่านมีไข้ แต่ไข้นั้นไม่ใช่ไข้ต่ำ ส่วนใหญ่จะเป็นไข้ที่ค่อนข้างสูง อุณหภูมิตั้งแต่ สามสิบแปด องศาเซลเซียสขึ้นไป แล้วก็มักจะเป็นต่อเนื่องนานเกินกว่า สาม วัน อันที่สอง ท่านมีอาการเจ็บคอ หรือถ้าอ้าปากแล้วส่องดูในคอท่านจะพบว่าทอนซิลของท่านบวม หรือว่ามีจุดหนองอยู่ อาการที่สาม ถ้าหากท่านคลำบริเวณข้างๆลำคออาจจะพบต่อมน้ำเหลืองที่โตขึ้น หรือในบางรายอาจจะมีอาการที่กดเจ็บ และอันที่สี่ โดยส่วนใหญ่การเจ็บคอที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ
มักจะไม่มีอาการไอ
อย่าลืมนะคะว่าการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างชาญฉลาดและได้ผลจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีการติดเชื้อแบคทีเรียจริงๆเท่านั้น ดังนั้นขอให้ท่านได้สังเกตอาการทั้งสี่นี้ และปรึกษาแพทย์และเภสัชกรก่อนที่จะตัดสินใจใช้ยาปฏิชีวนะทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของท่านเองในระยะยาวค่ะ